สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ลางไม่ดี บิ๊กตู่ถึงหน้าเสีย เดินสะดุด เกือบขมำ บอกสื่อห้ามไปลง เชื่อไม่เกี่ยวกับฉีดวัคซีนเข็มสาม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายหลังการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วงเล็บ โควิด สิบเก้า หรือ สบค ชุดใหญ่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะ ผอ.สบค ได้หารือส่วนตัวกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ห้องรับรองสีเหลือง ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาลประมาณ แปด นาที ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาแปดนาที ขณะที่พลเอกประยุทธ์เดินไปที่โพเดียมแถลงข่าว ได้เกิดสะดุดพื้นเวทีที่ยกระดับขึ้นมาจนเกือบหน้าขมำ เซ ถึงสองครั้ง ก่อนพยายามยืนตั้งหลักได้ โดยมีอาการหน้าเสียเล็กน้อย ก่อนพูดแก้เขินกับสื่อมวลชนว่า เห็นไหม ว่าเวลาอยู่ต่อหน้าสื่อรู้สึกกดดันมากไปหน่อย พอดีว่าไม่ค่อยมีแรง ประชุมมาสามวันติดๆ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ใครเอารูปฉันหกล้มไปลง แล้วก็มีเรื่องนะ เอาเรื่องที่เป็นสาระ จากนั้นนายกแถลงผลประชุมสบคต่อ โดยมีการ ตั้งข้อสังเกตว่าพลเอกประยุทธ์มีอาการพูดช้าลง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวพลเอกประยุทธ์เดินมาพูดคุยกับสื่อมวลชน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีอาการเพลียจากการรับวัคซีนหรือไม่ นายกกล่าวปฏิเสธว่าไม่ใช่หรอก เป็นเพราะนั่งมาตลอดทั้งสามวัน ในการร่วม ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ก่อนย้อนถามสื่อมวลชนว่าเพลียได้เหรอ เป็นนายกรัฐมนตรี ท้อแท้ได้หรือ โมโหก็ไม่ได้อีก ต้องใจดี เมื่อถามย้ำว่าอาการหลังได้รับวัคซีนไฟเซอร์แล้วเป็นอย่างไรบ้าง พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ยังโอเคอยู่ เมื่อวานเจ็บแขนนิดหน่อย ครั้งก่อนไม่เจ็บเลย แต่ครั้งนี้หมอบอกแล้วว่าจะเจ็บแขนนิดหน่อย วันนี้ก็หายแล้ว แต่เมื่อวานน่ะแตะไม่ได้เลย เจ็บ หมอบอกว่าจะอักเสบนิดนึง แต่ทุกอย่างก็แข็งแรงดี พลเอกประยุทธ์กล่าวพร้อมเอามือตบไปที่แขนซ้าย ข้างที่ฉีดวัคซีน ความคืบหน้าล่าสุด อุ๊งอิ๊ง ลูกทักษิณเปิดใจถึงคุณพ่อ ตอบปมแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยให้เป็นเรื่องของอนาคต ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสี่ นางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมใหม่พรรคเพื่อไทย บุตรสาวคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังการเข้าร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีพรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชนที่จังหวัดขอนแก่นถึงการเปิดตัวร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยว่า ตั้งใจที่จะเข้ามาปฏิรูปในสามเรื่องคือการศึกษาเทคโนโลยีและซอฟต์พาวเวอร์ โดยได้เสนอไอเดียให้พรรคเพื่อไทยไปทำงานเป็นทีมแล้ว เมื่อถามว่าทำงานในฐานะนักการเมืองหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่า ไม่เป็นนักการเมืองมาทำงานในฐานะที่ปรึกษาพรรคตั้งใจมาทำงานเต็มที่ด้วยหัวใจ ที่อยากจะผลักดันให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสมากขึ้นกว่านี้ เมื่อถามว่าจะมีโอกาสทำงานการเมืองต่อหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่าเป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้ขอเป็นที่ปรึกษาพรรค และขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุด พูดเลยว่านี่คือก้าวแรกมาเป็นที่ปรึกษาก็ยังตื่นเต้นและกลัวทำได้ไม่ดีขอทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนอย่างอื่นไว้ทีหลัง เมื่อถามว่าวันนี้เปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยเหมือนเป็นตัวแทนคุณพ่ออนาคตข้างหน้าจะสานต่อสิ่งที่คุณพ่อทำหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่าจริงๆเราแยกไม่ออกเพราะเป็นลูกของคุณพ่อ เป็นความภูมิใจและเป็นสิ่งที่ไม่อยากเปลี่ยนอยู่แล้ว เมื่อถามว่าการตัดสินใจครั้งนี้ได้พูดคุยกับคุณพ่อหรือไม่ถึงตัดสินใจรับภารกิจนี้ต่อนางสาวแพทองธารกล่าวว่าจริงๆเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมและโอกาสของคนรุ่นใหม่เป็นเรื่องที่คุยกันในครอบครัวอยู่แล้วว่าอยากส่งเสริมตรงนี้ จริงๆซึ่งเราเองก็ไม่ได้ถนัดการเมืองดังนั้นการที่จะเข้าตรงนี้ในฐานะ ที่ไม่เป็นนักการเมืองตนก็รู้สึกปลอดภัยมากกว่าที่จะรู้สึกว่าเป็นนักการเมืองเพราะอยากทำโครงการนี้ให้สำเร็จ เมื่อถามว่าอนาคตถ้าหากถูกเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคิดว่าตัวเองสามารถทำได้หรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่ายังขอทำตรงนี้เพื่อดูตัวเองก่อนและก็เสียงตอบรับของคนในพรรคด้วย ไปไหนก็ต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม ก็ต้องทีมเวิร์กเป็นหลักเมื่อถามว่าหากในพรรคมีเสียงตอบรับดี จะรับหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า เดี๋ยวตอนนั้นจะให้สัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง เมื่อถามอีกว่าคิดอย่างไรถ้าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคชื่อแพทองธารชินวัตร อุ๊งอิ๊งกล่าวว่า เราคิดว่าวันนี้พูดไปผ่านไป ด้วยดีหรือไม่ วันนี้ขอกำลังใจจากทุกคนด้วย เพิ่งมาใหม่ตรงนี้ ถ้าทำงานอะไรผิดพลาด ก็ฝากแนะนำกันด้วย คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ และครอบครัว รวมถึงสามีก็ให้กำลังใจเสมอ เราตั้งใจทำหน้าที่ ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดก่อน อย่างอื่นก็รอไว้ก่อน เมื่อถึงเวลาของอนาคต ก็เป็นเรื่องของอนาคตไป ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กป้อมหงุดหงิด ถูกจี้ถามปมขู่ลาออกจากหัวหน้าพรรค ย้อนถามที่ไหนวะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่พรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรค เดินทางมาพร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สส พะเยา ในฐานะเลขาธิการพรรค เพื่อเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค โดยมีนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ เหรัญญิก มารอรับ พลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์ถึงบรรยากาศการหารือกับแกนนำและสสพรรคที่มูลนิธิป่ารอยต่อเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งระบุในที่ประชุมหากยังทะเลาะกันอยู่จะลาออกโดยพลเอกประวิตรหันมาตอบอย่างหงุดหงิดว่าที่ไหนวะ ผู้สื่อข่าวถามว่าไม่มีการทะเลาะกันใช่หรือไม่พลเอกประวิตรไม่ตอบก่อนเดินขึ้นลิฟต์เข้าห้องประชุมชั้นห้าทันที ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยเอกธรรมนัสซึ่งเดินทางมาพร้อมกับพลเอกประวิตร มีสีหน้าตึงเครียดและแหวกวงสื่อมวลชน เพื่อขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับพลเอกประวิตรและนางนฤมล ทั้งนี้นางนฤมลให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าการประชุมวันนี้ขอให้รอฟังหัวหน้าพรรค เมื่อถามถึงกระแสข่าวการเคลียร์ใจกับแกนนำและสสของพรรคซึ่งพลเอกประวิตรขู่จะลาออกหากปัญหาไม่ยอมจบนางนฤมลกล่าวว่าตนไม่ทราบ เห็นแต่ในข่าวส่วนเรื่องที่พลเอกประวิตรขู่จะลาออกตนก็ไม่ทราบ ท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์ เมื่อถามว่าในช่วงหลังที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีเหมือนจะไม่ค่อยสัมภาษณ์เท่าที่ควรนางนฤมลยกมือขอโทษพร้อมกล่าวว่า ตนยังปรารถนาดีกับทุกคนเสมอ แต่บางเรื่องก็ไม่อยากจะพูดเพราะเป็นเรื่องอ่อนไหว เมื่อถามย้ำว่าตอนนี้กำลังใจยังดีอยู่ใช่หรือไม่ นางนฤมลกล่าวว่าก็ทำงานให้พรรคให้ประชาชน ความคืบหน้าล่าสุด เอาแล้ว ทักษิณแง้มสเปคเพียบ นายกคนต่อไปแนะอย่าท้าทายคนรุ่นใหม่ ยี่สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม โทนี่ วูดซัม หรือทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ร่วมพูดคุยในรายการ Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อ วันนี้ประยุทธ์ พรุ่งนี้ใคร โดยใช้เวลาในการจัดรายการในครั้งนี้กว่า สอง ชั่วโมง ช่วงหนึ่ง ผู้ดำเนินรายการได้ถามถึงคุณสมบัติผู้นำประเทศ ที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และพอจะเป็นความหวังให้กับคนรุ่นใหม่ได้ โดยคุณทักษิณตอบคำถามถึงกรณีนี้ ระบุว่า หนึ่ง หัวใจเป็นประชาธิปไตย จะเข้าใจประชาชน ไม่ได้มองประชาชนเป็นพลทหาร สอง ใจจะรักประชาชน และตามโลกให้ทัน ต้องให้รู้ว่าโลกไปไหน เรามีอยู่จุดยืนยังไง มีจุดอ่อนให้แก้ยังไง ผู้นำเป็นเจ้าภาพแห่งการเปลี่ยนแปลง รู้เท่าทันทุกมิติ เข้าเกียร์เดินหน้า ไม่ใช่ถอยหลัง จังหวะไหนเร่งก็เร่ง สาม ต้องรู้จักกระจายอำนาจให้คนช่วยกันทำ เราคนเดียวทำไม่ได้ทันหรอก สิ่งที่ดีควรทำ สิ่งไม่ดีไม่ควรทำ โลกทัศน์ต้องก้าวไกล ไม่ใช่มองย้อนหลัง หลงไหลอดีต ต้องมองไปข้างหน้า เราอยู่เพื่อวันนี้และพรุ่งนี้ ประวัติศาสตร์เป็นบทเรียน ไม่ให้ทำพลาดอีก เมื่อถามว่าคนเจเนอเรชันใด เหมาะจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป คุณทักษิณกล่าวว่า Gen X เป็นเจนที่กำลังอยู่ในวัยทำงาน และมีความเข้าใจเทคโนโลยี โลกยุคใหม่ แต่เบบี้บูมเมอร์ต้องตามทุกเรื่อง จริงๆ ถึงจะเอาอยู่ เพราะเราเกิดมาในยุคอนาล็อก ทั้งนี้คุณทักษิณระบุอีกว่า คนที่จะเป็นผู้นำประเทศ หรือเป็นนายกคนต่อไป ต้องเข้าใจเศรษฐกิจ ถ้าไม่เข้าใจคือ mentality ของคนรับเงินเดือน จะไม่คิดเลยว่าเงินขาดมือคืออะไร คือสิ้นเดือน เงินเดือนออก ไม่เข้าใจคนหาเช้ากินค่ำ คนต้องสู้ชีวิตยังไง ต้องเปิดโอกาสยังไง เพราะรัฐบาลมีหน้าที่ เปิดโอกาสให้ทำมาหากินอย่างสุจริต แล้วเข้าถึงแหล่งความรู้และทุน เป็นหน้าที่ของผู้นำโดยตรง ต้องเอาเศรษฐกิจมาโดยตรงเลย ยิ่งในโลกหลังโควิด อันต่อมาคือสาธารณสุข และลำดับต่อมาคือประชาธิปไตย แต่ประชาธิปไตยเป็นฝาแฝดกับเศรษฐกิจ ถ้าทำเศรษฐกิจแต่ไม่มีหัวใจประชาธิปไตยก็ไม่ใช่แล้ว เมื่อถามถึงการใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น ต่อผู้ชุมนุมทางการเมืองโดยเฉพาะการใช้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ไม่มีท่าทีที่จะลดละ แทนที่จะใช้การพูดคุยบนพื้นที่ปลอดภัย เพื่อหาทางออกจากความขัดแย้ง คุณทักษิณกล่าวตอบกรณีนี้ว่า คือต้องเข้าใจเด็กรุ่นใหม่ หนึ่ง พวกเขารู้มาก อย่าไปโกหกพวกเขา สอง เป็นคนพูดรู้เรื่อง อย่าท้าทาย ถ้าท้าทายจะกลายเป็นฝ่ายตรงข้าม และสิ่งที่สำคัญคือ สาม เขาพอรู้ปัญหา เขานั่งคิดว่าอนาคตของเขาอยู่ตรงไหน การใช้กฎหมายไม่ชนะเลย ถ้าใช้ความเป็นมนุษย์ชนะแน่นอน เด็กยอมและต้องพูดความจริงนะ คือเด็กเจนนี้น่ะ เป็นเด็กที่ต้องเคารพความเห็นเขา แต่พอพูดกับพวกเขาแล้วคือจบ ผมมีลูกหลานก็ต้องเข้าใจ พวกเขาไม่งั้นดูแลไม่ได้